สวัสดีค่ะวันนี้คุณนก
สวัสดีค่ะ ครูกุ๊กค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณนกมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ นิทานเรื่องถ้วยฟูผิดหวัง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้วยฟูเขาผิดหวังกับเรื่องอะไร แล้วเขาจัดการกับความรู้สึกผิดหวังของเขาอย่างไรบ้าง ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ถ้วยฟูผิดหวัง เมื่อฉันผิดหวัง ฉันรู้สึกว่า ในตัวฉันแห้งเหือด ว่างโหวง และห่อเหี่ยวที่สุด เมื่อฉันผิดหวัง ฉันเศร้า ทรมาน โกรธ สับสน หมดหวัง และเจ็บใจ ความรู้สึกทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย บางครั้งฉันก็อยากหลบอยู่ในห้องนอน เงียบๆ คนเดียว แต่บางครั้ง ฉันก็อยากร้องไห้ อยากตะโกน อยากกระทืบเท้า แล้วก็อยากออกฤทธิ์ออกเดช อาละวาดให้ถึงที่สุด มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ฉันผิดหวัง เช่น เวลาที่ฉันคิดว่าฉันเก่งเรื่องอะไรสักอย่าง แต่กลับพลาด หรือเพื่อนในห้องไม่ชวนฉันไปงานวันเกิด หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพ่อลืมมารับฉันไปเที่ยวเล่นกัน ทั้งที่สัญญาเอาไว้แท้ๆ ความรู้สึกผิดหวังคือ การที่สมองรับรู้ว่าความจริงนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเอาไว้ บางครั้งก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า ตัวเองทำอะไรไม่ได้เรื่อง และไม่อยากแม้แต่จะลองใหม่อีกครั้ง และบางครั้ง ฉันก็รู้สึกว่า ไม่มีใครเห็นความสำคัญของฉันเลย เมื่อฉันผิดหวัง ฉันจะเตือนตัวเองให้ผ่อนคลาย และพยายามลืมความคิดเศร้าๆ ด้วยการคิดถึงเรื่องดีๆที่ฉันมี เมื่ออะไรๆไม่ได้ดั่งใจ ใครๆก็ผิดหวังทั้งนั้นแหละ ฉันรู้ว่า เวลาผิดหวังเราจะรู้สึกแย่มากๆ แต่มันก็จะผ่านพ้นไป การได้คุยกับใครสักคน ว่าคราวหน้าเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นอีกได้บ้าง ก็ช่วยได้นะ แค่คิดว่าครั้งต่อไปต้องดีกว่านี้แน่ๆ ก็ทำให้ฉันกล้าลองใหม่อีกครั้งแล้ว และบางครั้ง พอได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆ ฉันกลับทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เสียอีก พอเป็นอย่างนั้น ฉันก็ลืมเรื่องที่ทำให้ฉันผิดหวังไปเลย และกลับคิดได้ว่า อะไรคือสิ่งดีๆที่ฉันมี และการเป็นฉันแบบนี้ ดีเพียงใด
ก็จากที่ได้ฟังนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้วยฟูอะค่ะ พอเขารู้สึกผิดหวังอะค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ มีสิ่งที่น่าชื่นชมของกับถ้วยฟูเลย ก็คือเขารู้จักการเตือนตัวเองค่ะ เขาเตือนตัวเองว่าเขาจะไม่ผิดหวังนานนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
อืม
การเตือนตัวเองที่เราไม่ผิดหวังนานเนี่ยจะทำให้เรามีเวลาคิดสร้างสรรค์ว่าเออในเมื่อมันเกิดการผิดหวังแล้วเนี่ยเราได้เกิดการเรียนรู้อะไรกับการผิดหวังนั้นบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเห็นว่าถ้วยฟูอะค่ะ ก็จะพยายามทำสิ่งนั้นใหม่ให้ดีขึ้นนะคะ
อื ม
การผิดหวังเนี่ยเกิดขึ้นง่ายๆ หรือเกิดขึ้นได้ทุกวันแหละค่ะ เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายเนาะ
ค่ะ
พอมีเป้าหมายแล้วบางครั้งเนี่ยเราทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็เกิดความผิดหวังหรือเป้าหมายนั้นไม่สำเร็จ ก็แค่เตือนตัวเองค่ะว่าเอ้ยเราไม่ผิดหวังนานนะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ว่าสิ่งไหนล่ะที่จะทำให้เราเขาเรียกว่าการเรียนรู้ประโยชน์จากสิ่งที่ผิดพลาดนั้นนะคะ
เราต้องยอมรับก่อนว่าคนเราที่ผิดหวังเนี่ยเพราะว่ามีความคาดหวัง
ใช่ค่ะ
แต่ความคาดหวังนั้นอ่ะมันอาจจะสูงเกินไปกว่าความสามารถของเรา หรือมันอาจจะมีความคาดหวังที่เกินกับสถานการณ์ที่เราจะรับมือได้
อืม
สิ่งนี้ค่ะเราต้องทราบให้ได้ก่อน เหมือนเด็กๆเอง
ค่ะ
บางทีเราเคยเจอว่าเด็กร้องไห้เนาะพอเราเข้าไปคุยหรือไปถามกับเขาอะจะเห็นเลยว่าเขาอะร้องไห้แล้วมีความผิดหวังมีความเสียใจอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาคาดหวังในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่สูงเกินไปประเมินสถานการณ์ต่ำไป
อืม
จึงทำให้เกิดความผิดหวัง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องบอกให้ตัวเองไม่ต้องคาดหวังหรือไม่ต้องตั้งเป้าหมายนะอันนี้คนละเรื่องนะคะว่าเราจะทำอะไรสักอย่างให้เราให้ความรู้สึกเราว่าห้าสิบห้าสิบโอเคถ้ามันสำเร็จฉันก็ชมเชยตัวเองนะว่าฉันยอดเยี่ยมแต่หากแม้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกินการควบคุมของเรา เราแบ่งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะรับกับสิ่งนั้น
อืมค่ะ
แต่ในทุกๆก้าวที่เราทำเราทำมันอย่างเต็มที่อันนี้มันจะช่วยให้ความคาดหวังยังมีอยู่ไหมมีอยู่แต่ความคาดหวังมีอยู่อย่างมีเหตุมีผลที่เราสามารถควบคุมได้
มีอยู่ค่ะ การที่เกิดการผิดหวังนะคะ อันดับแรกก็คือกลับมายอมรับก่อนว่าสิ่งนั้นนะคะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ มันจะมีความรู้สึกอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมใช่
หรือบางครั้งก็โกรธตัวเอง
ค่ะ
อันนี้ค่ะก็เป็นความรู้สึกด้านลบที่มันเกิดขึ้น จากนั้นนะคะให้เราทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนึกย้อนหรือทบทวนไปว่ามีอะไรบ้างนะที่เราจะเรียนรู้จากมันได้นะคะ แล้ววิธีการก็คือเมื่อเกิดขึ้น บางครั้งเนี่ยค่ะอาจจะผิดหวังแล้วบางคนเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเขาก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ตรงนั้นเลยความผิดหวังมันจะเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวแล้วก็สามารถมีวิธีการอื่นๆได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะมีทางเลือกรองรับค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อย่างเช่นไปด้วยวิธีนี้ไม่ได้เราจะมีวิธีการอื่นอะไรรองไว้บ้างสักสามหรือสี่แบบที่เราจะวางแผนรองรับมืออย่างที่คุณนกบอกว่าบางครั้งมันเกิดสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อเรามีแผนหนึ่งแผนสองรองรับไว้เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้การเกิดความผิดหวังเนี่ยเกิดได้น้อยลงแต่ถามว่าจะไม่เกิดขึ้นเลยได้ไหมบางทีมันก็
อืม ใช่ใช่ ก็ยากนะ
ยากนะคะแต่ที่แน่ๆคือเราเรียนรู้อะไรกับการผิดหวังได้
คะเมื่อไหร่ที่เราผิดหวังอะค่ะให้เรากลับมาสะท้อน ก็คือการกลับมาทบทวนว่าเราทำอะไรลงไปด้วยเหตุผลอะไรแล้วมีสิ่งใดไหมที่มันยังไม่ถูกต้องมันต้องเกิดข้อผิดพลาดล่ะมันถึงทำให้สิ่งที่เราคาดหวังไว้อะมันไม่เกิดเราจึงเกิดความรู้สึกผิดหวังอย่าไปหลีกหนีเขากับความผิดหวังค่ะอย่าไปโกรธเขาอย่าไปโมโหเขาให้เรารู้แค่ว่าขอบคุณนะที่คุณมาเตือนเราว่ามันมีบางอย่างแล้วนะ
ค่ะ
ที่เรายังทำไม่ถูกอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ครูอยากจะชวนเนาะชวนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่เด็กรู้สึกผิดหวังอะ แสดงว่าเขาคาดหวังไว้สูงและส่วนใหญ่แล้วเด็กๆทุกคนอ่ะคาดหวังเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ถูกใจคาดหวังเพื่อให้คุณครูถูกใจในสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นเจตนาของเขาอะดีแล้วเราอาจจะต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงว่ากลับมาทบทวนหน่อยสิลูก อะไรบ้างล่ะที่ลูกยังทำแล้วไม่สมบูรณ์ยังทำไม่ถูกต้องในมุมมองของเขาเองนะไม่ใช่มุมมองของพ่อแม่หรือของคุณครูแล้วชวนเขาให้โอกาสเขาสร้างสถานการณ์ให้เขาได้ทดลองกับเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากเด็กๆด้วยว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอความผิดหวังไม่ต้องตกใจลูก ไม่ต้องไปเศร้าโศกกับเขานานเหมือนคุณปุ๊กบอกให้รู้ให้ทันแล้วไม่ต้องอยู่กับเขานานให้กำลังใจตัวเองก่อนอันดับแรกทุกคนผิดพลาดได้แต่เรายอมรับความผิดพลาดนั้นและเราจะเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้เราอะเติบโตขึ้นในการเรียนรู้กับอารมณ์นี้ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนนะคะเมื่อเกิดความผิดหวังขึ้นเราก็เริ่มกันใหม่ค่ะ เราก็ลงมือทำมันอีกครั้งหนึ่งอย่างใจเย็นมีการวางแผนรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะมีสิ่งอะไรที่เราจะต้องให้ได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการ support จากคนอื่นเราก็สามารถที่จะทำมันได้เพื่อให้เป้าหมายเราสำเร็จนะคะเชื่อมั่นว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้ค่ะ
วันนี้นิทานในเรื่องถ้วยฟูผิดหวังคงจะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้จักกับอารมณ์อีกหนึ่งอารมณ์เนาะที่เราจะอยู่กับเขาเราก็สามารถที่จะดูแลเขาไปได้อย่างถูกวิธีวันนี้คุณนกแล้วก็กุ๊กกุ๊กขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ